สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิมาตำบักหุ่งกับทอดไข่ให้พ่อกับแม่กินกันนะครับ อันดับแรกตำบักพริกกับกระเทียมให้แหลกแล้วครับ ใส่น้ำปลาเข้าไปครับ ใส่ผงชูรสเข้าไปครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยครับ ต่อไปครับใส่น้ำปลาร้าครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่บักนาวครับ ต่อไป บีบเข้าไปครับ บีบครับหน่วยหนึ่งครับ มักเปรี้ยวก็ใส่หลาย บีบเข้าไปครับ ต่อไปก็ยั่วครับ ยั่วเข้าไปครับ ลืมใส่มะเขือเทศครับ ใส่มะเขือเทศเข้าไปครับ หน่วยหนึ่งครับ หน่วยที่สองครับ ใส่เข้าไป ใส่แล้วก็ยั่วยั่วครับ ยั่วยั่วยั่วครับ ยั่วแล้วก็ซิมเบิ่งครับ แซ่บบ่ ถ้าแซ่บแล้วก็ใส่เส้นเข้าไปเลยครับ เส้นมะละกอใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปแล้วก็ยั่วครับ ยั่วเข้าไปครับ ยั่วให้มันเข้ากันครับ ซิมเบิ่งครับ ยั่วแล้วก็ซิมเบิ่งครับ แซ่บบ่แซ่บครับ แซ่บแล้วก็เทลงจานเลยครับผม เทลงจานเลยครับ เรียบร้อยครับตำบักหุ่ง ต่อไปครับทอดไข่ครับสี่หน่วยเลยครับผม หน่วยที่หนึ่งครับตอกเข้าไป ตอกหน่วยที่สองครับ หน่วยที่สามต่อไปครับ หน่วยที่สี่ครับ ตอกแล้วก็ตีให้มันเข้ากันครับ ตีเข้าไป ตีเข้าไปครับ ใส่ผงชูรสอีกแล้วครับ ใส่เข้าไป น้ำปลาครับ บีบเข้าไป ตีให้มันเข้ากันครับ ตี ตีเข้าไป ต่อไปก็ตั้งกระทะ ใส่ไข่เข้าไปครับ อืม เดือดครับ เดือด น้ำมันเดือดใส่ไข่เข้าไปครับ อืม หอมครับ หอม พริกครับ สุกแล้วก็พลิกครับ อีกฝั่งหนึ่ง อืม ชูนิ้วโป้งไปแล้วครับทีหนึ่ง ใส่จานครับ สุกแล้วก็ใส่จานครับ อืม หอม แซ่บ ต่อไปก็ให้พ่อซิมเบิ่งครับ พ่อซิมเบิ่งครับ คำแรกเข้าไปครับ อืม ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งครับ เข้าไปครับ อืม เบิ่งจากสีหน้าแซ่บแน่นอนครับผม แซ่บครับ ต่อไปก็แม่ครับซิมเบิ่งครับ อืม ตำบักหุ่งซิมเบิ่งแซ่บ จากหน้าตาแล้วแซ่บแน่นอน ไข่ครับต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ฝากติดตามวันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับ ขอบคุณครับ